สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ชัยชัยชาแนลภูผาชัยชาแนลมนชวนชมนะครับ วันนี้นะฮะก็อยู่กับภารกิจนะครับ ใส่หลังคานะครับนะบ้านลุงพลเนาะ นะครับดำเนินรายการโดยกัปตันดัมซิ่งนะครับนะเพราะว่าพี่ชัยกำลังทำงานอยู่เนาะนะครับ นี่ฮะแอดก็ รับหน้าที่นะฮะ ดูแล ในการถ่ายทำให้นะครับผม ติดตามรับชมไปพร้อมกันครับ
ซื้อเลยนะ ฮะ ไปเลย เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
พี่โจระวังลมมันพัดมาด้วย
ว่าจะเอา มดแดงใส่กัปตันอยู่
อืม
อยู่ โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าสะพายเฉียงนะฮะ สามเครื่องขาตั้งกล้องอยู่ท้ายรถ
เน็ตล่มบ่
โอ้แบบนี้มันเมื่อยกว่ากัน
ขึ้นมา
มันเหนื่อยกว่ากันทำ ทำหน้าเนาะ
ได้ กันเด้ข้าง ข้างหน้าคุณเด้มีจัวลงอยู่
โอ้ยบันไดก็มีอยู่นะ
ลั่นไว้ลั่น
ด้านหลังอันนี้ เหยียบเหยียบกำแพงก่อนอะไรแล้ว
เน็ตล่มบ่ขึ้นมา
โอ้แบบนี้มันเมื่อยกว่ากัน มันเหนื่อยกว่ากันทำ ทำหน้าเนาะ
ได้ กันเด้ข้าง ข้างหน้าคุณเด้มีจัวลงอยู่
โอ้ยบันไดก็มีอยู่นะ
ลั่นไว้ลั่น
ด้านหลังอันนี้ เหยียบเหยียบกำแพงก่อนอะไรแล้ว
เ
เน่งเด้งเน่ง งามงาม
อืม
โอ้ยแม่นแม่นแต่บ่เป็นตายาน พูดได้ว่านี่มัน แต่ว่านี่มันใครกว่าแผ่นสังกะสีอยู่ดอก
หนา
มันหนามันแข็งกว่ากันนะ
เดี๋ยวให้มันยาวไปกว่านี้ก่อนค่อย
โอ้ยบ่มีจักอันเนาะ
นี่นั่งน้ำตัวนี้
แล้วน็อตเขาจะพอไหมนี่สองร้อยตัว
ตัวเก่ามันยิงได้อยู่นะลุงตัวเก่ามันยิงได้อยู่นะครับ
เขาบอกว่าสองร้อยพอ
ยิงกรอนน่ะ
เขาใส่สองถุง
เอาถามจริงมันหมดแค่นี้เหรอ
อืม
สองถุงคนเอามา
สองถุง
ถุงมาใหม่
สองถุงมาใหม่
แล้วถุงเก่าวันนั้นเราก็ยังเหลือ
อยู่ในรังมีบ่
วันนั้นมันเหลือครึ่งนึงอยู่นะวันนั้นที่ยิงหน้าบ้านอยู่รัง
แ
ถ่ายเล่นถ่ายหัวดิ สองเก้าครับเก้าหกตัวเลย เก้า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 
เป็นไงบ้างครับสถานการณ์ล่าสุดด้านบนครับ
เอาอีกเครื่องนึงเดี๋ยว
อ๋อโอเคเอาอีกเครื่องหนึ่งสถานการณ์ล่าสุด
อีกเครื่องนึงมันอยู่หน้ารถ
ลงไปดูน็อต
หรืออยู่ในเป๋านี่แหละ
ตะปูยิงเด้ออยู่ในรังนะ
บอกผู้ใดไปบึง บอกโจ้ดิโอ้ย
ไม่มันมันยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่มือนั้นพันในเมิดมันเหลืออยู่เครื่องถุงที่เขาลงอยู่ลงรถหน้าบ้านนะมันเหลืออยู่เครื่องนึง
ครับจะลงไหมครับ
อ๋อถ่ายอยู่ไม่เป็นไรผมนั่งรถครับ
อ๋อโมไม่ลงก็ได้นะโอ้โหดูสิ
นั่ง
นะครับเว
หายใจเลย
โอ้โหเวลาถ่ายแกแกไม่ยอมลงตรงนี้นะครับนะ แกยอมหาทางลงเองนะครับ
เอาโคดลงแล้วนี่เดี๋ยวจะเป้า กดสายไฟสายขาวลงนี่
วันนี้มันจะบาดเด้อมันบาดสายไฟเด้อ กดสายไฟออกก่อน
เออนั่นแหละ
พี่ชัยก็ลงไปเอาน็อตนะครับ
ใจเย็นวะนะพวกนี้
พี่โจ้ปล่อยเลยพี่โจ้ปล่อยก่อน
โอ้ยเจ้าก็สิมาอย่างเดียวเนาะ
จับแล้ว
ยกไปเลย ไปเลย พอป่ะแก้ว
ไปเลย
พี่โจระวังหลังพี่
ยังยัง
เดี๋ยวไปก่อนไป
เสียมาแต่
เนี่ย แผ่นก็ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้
ค่าแผ่นที่สาม
แดงกับทีค่ะ
ต้องต้องต้องบะก่อนบ่
น้องแอนค่ะ ลงไปสร้างบ้านให้แม่ย้อยอีกใช่ค่ะเดี๋ยวพวกเราก็จะรอค่ะเพราะว่าได้ข่าวว่าลุงจะลงไปบ้านคุณแม่ แม่ย้อยนะคะ เราไปแน่นอนค่ะ
นี่ครับ น็อตมาแล้วนะฮะ
มันโมเมนถุงนั่นนี่อันนี้ถุงอีกถุงหนึงนี่ถุงห่ออีกถุงหนึงนี่คนละถุง
แต่พอไปที่แม่บอกจำ
มันต้องลงไปหา
นี่ฮะ
สิลำได้อยู่ป่ะ โอ้ยคือเอารูปไข่
อ๋อไม่มีค่ะไม่มีเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะใช้ห้อง
น้ำพี่ชัย ไปยิงไหม
หมอ
ใช้ส่วนรวมค่ะ
เอา
ก็ไม่ได้ถือว่าสกปรกนะคะ
เอาว่ะ ให้รูปดูเลย
รวมกัน เอเอ็น วาย โอ ให้หัวใจด้วยขอบคุณนะคะสวัสดีครับพี่อุทัยนะ ค่ะ ไปดูคลิปด้วยนะคะวันนี้มีคลิป ไลฟ์มากเลยนะคะ
ปาด
วันนี้มีแต่คลิปมาไลฟ์ของมากเลยนะคะวันนี้เนาะหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าอาดันสองพันไลค์ ถอนถอนถอนเอาไปฝากเงี้ยไป เดี๋ยวเราขออนุญาตมายืน
เอากระเม็ด
แป๊บหนึ่งนะคะ
ใช่
พี่ชัยตลับเม็ดหน่อยครับ
หนึ่งพันแปดร้อยไลค์
เกียร์มาด้วยเด้อ
พี่เอ็นสวัสดีค่ะ
ปรับน้ำเกียร์บ้า
หินเกียร์ตลับเม็ดครับ
ตลับเม็ดแล้วก็
L O N นะคะให้หัวใจด้วยขอบคุณค่ะ
แมนครับแม่หนูก็ได้ครับ
แชร์กด subscribe ให้นะคะอย่าลืมดันห้าหมื่น sub
นั่งลงมันจะคั่วลงหันพอดีนะหัน
โอ้ยดูลุง เร็วเร็วเร็วลุงอย่าอ่านมาทางนี้ ลุงระวังเป้าเด้อชอบแอดแอนขยันมากเหมือนผู้ชายก็มีค่ะแอดแอนก็ ตัวเป็นผู้หญิงค่ะ แต่ว่าจิตใจก็เข้มแข็งเพราะว่าเป็นทั้งคุณพ่อเป็นทั้งคุณแม่นะคะเลี้ยงลูกสองคนนะคะต้องเข้มแข็งนิดหนึ่งค่ะนะคะสบายสบายสบายค่ะทำงานเยี่ยมผู้ชายเลยนะคะถ้าถ้าใครต้องการเป็นภรรยาก็ระวังนะคะเตะซ้ายเตะขวานะคะจับตีเข่าค่ะ แอนไปดูน้องฟางค่ะน้องน้องฟางไปหาหมอแล้วค่ะ น้องพี่เฟิร์นพาไปแล้วค่ะน้องเฟิร์นก็ดูแลน้องดีมากเลยนะคะเวลา มันไกลบ้านเวลากลางคืนทำสิ่งใดจะได้สะดวกอ๋อไม่ไกลค่ะส่วนบ้านเด็กๆก็ไม่ค่อยเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนนะคะตอนกลางวันก็เข้าได้ค่ะกลางคืนเด็กๆไม่ไม่ไม่เคยไปเข้าห้องน้ำนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ นะคะลูกสาวไปเข้าน้ำเราก็ต้องดูแลค่ะนะดูแลเหมือนกันนะคะ จ้านะคะ อืม ระวังนะคะ ใครที่จะเป็นผัวหนูนะคะ ระวังนะคะก้านคอค่ะพี่สุธาสวัสดีค่ะ
อืม คลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปอัปเดตนะครับนะ ความคืบหน้า
จ้า
มุงหลังคาบ้านลุงพลเนาะนะครับ
จับตีเข่านะก้านคอเลยค่ะ
จากช่องพี่ชัยนะฮะ อัปเดตโดยนะฮะกัปตันดัมซิ่งนะครับ
เออแต่ถ้า ถ้าผัวนะคะก็
ผมเป็นคน ถ่ายทำแล้วก็บรรยายให้กับพี่ชัยเนาะ
อะไร
นะครับ อ่ะโอเคนะครับนะ ขอบคุณนะครับเอฟ
น้องต้นกำลังจะอ้วก
ซี ทุกท่านนะครับ ในช่องของชัยชัยชาแนลภูผาชัยชาแนลและก็
เออน้องต้นกำลังจะอ้วกหนู
มนชวนชมนะครับ
เอ่อลาดีค่ะพี่เอจริงๆขอบคุณพี่สุภัสรานะคะ
บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ